สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียน KruAir ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการวัดความยาวค่ะ
พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร
งานเด็กๆได้ฟังเพลงแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สนุกไหมคะ เพลงหน่วยการวัดนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ก็คือได้เรียนรู้ว่าหน่วยการวัดมีอะไรบ้าง เช่น 10 มิลลิเมตร ก็คือยาวเท่ากับ 1 มิลลิเมตร 100 เซนติเมตร ยาวเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตร ยาวเท่ากับ 1 กิโลเมตรนะคะ ก็เอาไว้เป็นหลักในการท่องจำได้นะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ นี่ก็คือในส่วนของไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆเห็นรูปไม้บรรทัดไหมลูก อันนี้คือไม้บรรทัด เวลาที่เราจะวัดนะคะ ไม้บรรทัด มันจะมีเริ่มต้นจากเลข0ใช่ไหมคะ แล้วแต่ไม้บรรทัดเรานะว่ายาว กี่เซนติเมตร ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดที่ยาวก็ส่วนมากแล้วจะเป็น 30 เซนติเมตรนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เวลาจะวัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดอะไรนะคะ เด็กๆก็สังเกตตรงนี้นะลูก ต้องอยู่ตรงเลข0นะคะ ต้องอยู่ขีดนี้นะคะ ไม้บรรทัดตัวอย่างนะคะที่คุณครูนำมานะคะ ก็คือ มี ตรงนี้นะคะ1เซนติเมตร2เซนติเมตรไล่มาจนถึงเลข12คือ12เซนติเมตรนะคะ ตามไม้บรรทัดนี้นะคะ ความยาว1เซนติเมตรแบ่งเป็น10ช่องเท่าๆกัน แต่ละช่องยาว1มิลลิเมตรนี่นะคะใน1เซนติเมตรตรงนี้จากเลข0มาเลข1นะคะ จะมีช่องเล็กๆช่องเล็กๆนะคะ เราจะเรียกว่ามิลลิเมตรนะคะ ความยาว10มิลลิเมตรเท่ากับความยาว1เซนติเมตรนั่นเองนี่นะคะ คือจาก0ตรงนี้มา1ก็คือความยาว1เซนติเมตร เซนติเมตรใช้อักษรย่อคือซมจุดนะคะเด็กๆ ส่วนมิลลิเมตรใช้อักษรย่อคือมมจุดค่ะ ไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการวัดความยาวนะคะ จากตัวอย่างนะคะลูก เราวัดความยาวของยางลบนะคะ เวลาจะวัดก็คือเราต้องเอาไม้บรรทัดนะคะ มาวางตรงนี้ มาทาบตรงนี้นะคะ ส่วนท้ายของยางลบตรงนี้นะคะ ที่คุณครูชี้นะคะ ให้ตรงกับเลข0นั่นเอง แล้วเราก็มาดูตรงนี้ ส่วนนี้ว่ายาวกี่เซนติเมตรมิลลิเมตรนะคะ ก็คือยาวเท่าไหร่เอ่ยกี่เซนติเมตรนะคะ1เซนติเมตร2เซนติเมตรแล้วมีในส่วนของมิลลิเมตร นะคะ ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือ5มิล ก็คือ5มิลลิเมตรนับต่อไปอีก2ช่องก็จะเป็น5 6 7นะคะยางลบก็เลยยาว2เซนติเมตร7มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปมาดูต่อนะคะ บอกความยาวของดินสอ เวลาวัดเด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าต้องอยู่ที่เลข0นะคะ ตรงขีดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เน้นย้ำเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะ วัดความยาวแล้วมันจะไม่ถูกนะคะ มันจะผิด ตรงนี้นะคะ วัดจากท้ายดินสอตรงยางลบ เอาไม้บรรทัดมาทาบนะคะ ดินสอมาวางคู่กัน ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ1มาถึงตรงนี้ก็คือ10ใช่ไหมคะ ก็คือ10เซนติเมตร10เซนติเมตรนะคะ10เซนติเมตร กับกี่มิลลิเมตรคะ กับ5มิลลิเมตรนะคะ คุณครูขอเขียนตัวย่อนะคะ กับ 5 มิลลิเมตรนะคะ ก็คือความยาวของดินสอ 10 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการเลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสมนะคะ เครื่องวัดความยาวมีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างคะ อันที่หนึ่งนี้คืออะไรเอ่ย คือไม้เมตรนั่นเอง ไม้เมตรนะคะก็จะมีความยาว ตัวเล็กไปหน่อยหนึ่งนะคะ มองเห็นไหมลูก เริ่มจากเลข0นะคะ เริ่มตรงนี้เห็นไหมคะ ที่เลข0แล้วก็ ไม้เมตรก็จะยาวเท่ากับ100เห็นไหมคะ เซนติเมตร100เซนติเมตรนะคะ ซมจุด100เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องมือวัดอันต่อไปนะคะนี่เรียกอะไรคะเด็กๆรูปนี้เรียกอะไรเอ่ย ก็เรียกว่าไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ ไม้บรรทัดก็จะมีตรงนี้คือจุดเริ่มใช่ไหม เวลาเราเด็กๆใช้วัด อุปกรณ์ต่างๆ เช่นที่เราวัดไปแล้วเมื่อกี้ก็เป็นดินสอกับยางลบนะคะ ตรงนี้ ไม้บรรทัดนี่มี30เซนติเมตร ไม้บรรทัดอันนี้มีความยาวเท่ากับ30เซนติเมตรนะคะ ส่วนไม้บรรทัดอันที่2นี้ มีความยาวเท่ากับ15เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูต่อไปเลยว่าเครื่องมือวัดมีอะไรอีกบ้าง ก็คือสายวัดตัวนะคะ ก็จะมีเริ่มตรงนี้เป็นจุดเริ่ม ตัวนี้นะคะ สายวัด เวลาวัดนะคะก็จะต้องเริ่มจากตรงนี้ ต่อไป สายวัดชนิดตลับ ก็จะมีแบบนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ พวกช่างเขาจะชอบใช้แบบนี้นะคะ ชอบใช้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นชนิดตลับนะอันนี้จะเป็นม้วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นม้วนเล็ก ต่อไปเรามาดูการเลือกเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสม ถ้าเป็นห้องเรียน เด็กๆจะใช้อุปกรณ์ เครื่องมือในการวัดคืออะไรได้บ้างคะ ห้องเรียนมีขนาดความกว้างเป็นยังไงลูก ความกว้างความยาวยาว ถ้านักเรียนใช้บางคนบอกว่าใช้ไม้บรรทัดค่ะ ถ้าไม้บรรทัดยาวแค่30เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไม้บรรทัดทาบทาบทาบทำเครื่องหมายขีดขีดขีดแล้วก็วัดต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาในการวัดนาน ถ้าใช้ไม้เมตร อีกคนถ้าเด็กๆบอกว่าใช้ไม้เมตรค่ะ ไม้เมตรก็คือ1ไม้เมตรก็คือยาวเท่ากับ100เซนติเมตรหรือ1เมตรนั่นเอง ก็ใช้วัดได้นะคะไม้เมตร เราวัดแล้วก็ทำเครื่องหมายแล้วก็ทาบวัดต่อไปเรื่อยๆได้นะคะ อีกคนอาจจะบอกว่าใช้ตลับเมตรได้ไหมคะ ตลับเมตรคืออะไรจำได้ไหมตลับสายวัดตลับชนิดตลับเมตรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับการวัดห้องวัดพื้นที่ที่มีความกว้างมากๆนะคะ เพราะว่าวัดได้หลายเมตรเนาะ การวัดห้องเรียนเด็กๆก็อาจจะเลือกใช้อะไรได้บ้างก็คืออาจจะเป็นในส่วนของไม้เมตรกับ สายวัดชนิดตลับนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกาย เด็กๆคิดว่าใช้อะไรวัดได้คะ ก็คือใช้ อะไรเอ่ย กลับมาดูนะคะ สายวัดตัวนั่นเอง เพราะว่ารูปร่างของส่วนต่างๆของร่างกายเรามีส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเนาะ เราก็ใช้สายวัด ต่อไปนะคะ โต๊ะครูเราจะใช้อะไรวัดได้บ้าง ก็ได้ทั้งอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างคะ ก็ใช้ได้ทั้งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ไม้เมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เลือกใช้เครื่องมือวัดความยาวให้เหมาะสมนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปฝึกทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ